ตอนที่พ่อเราตายเพราะไม่ฟังคำทำนาย เราไม่สำนึกเลยเว้ย ตอนที่แม่ขอให้เราใช้คาถาอาคมช่วยเหลือคนอื่น เราก็ไม่สนใจ เพราะเราคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของตัวเอง ทำไมต้องทิ้งชีวิตวัยรุ่นไปช่วยเรื่องของใครก็ไม่รู้อะ จนวันหนึ่ง พี่ชายเราโดนยิงตายคาที่ ตอนที่ขี่มอไซค์ไปรับเราหน้าปากซอย แต่ที่เจ็บใจคืออะไรรู้ปะ มันบอกว่ามันยิงผิดตัวเว้ย มันเลยเป็นตาบาปในใจเรามาตลอดอะ ถ้าเราเชื่อแม่ตั้งแต่แรกมันก็คงจะไม่เป็นอย่างนี้ มันจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเลยอะ ไม่เป็นไรนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องรอดไปด้วยกันนะ